ยินดีต้อนรับสู่ Toyota Hilux Update วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ล่าสุดและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิม สำหรับใครที่ชื่นชอบรถกระบะสายพันธุ์แกร่ง ต้องไม่พลาดรุ่นใหม่นี้เด็ดขาด Toyota Hilux 2026 ยังคงความแข็งแกร่งและทนทานแบบดั้งเดิม แต่ได้มีการปรับปรุงดีไซน์ภายนอกให้ดูทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงแคบที่ให้ความรู้สึกเฉียบคม นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยลายใหม่และชุดแต่งรอบคันที่เพิ่มความสปอร์ตและแข็งแรง ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้า และแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงหรือบรรทุกของหนักยังคงทำได้ดีเยี่ยม อีกทั้งยังมีระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นขึ้น Hilux 2026 ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างใหม่ที่ได้รับการปรับจูนให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกนอกถนน ระบบช่วงล่างนี้จะให้ความนุ่มนวลและมั่นใจในการขับขี่มากกว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร Hilux รุ่นใหม่นี้กว้างขวางและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายยิ่งขึ้น เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ในเรื่องของความปลอดภัย Hilux 2026 ยังเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องมองรอบคันซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกคน Toyota Hilux 2026 ยังมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาตรฐานสำหรับการใช้งานทั่วไป หรือรุ่นแต่งพิเศษสำหรับสายออฟโรด โดยแต่ละรุ่นก็มีฟีเจอร์เฉพาะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้หลากหลาย และสุดท้ายเรื่องราคาคาดการณ์ในประเทศไทยน่าจะเริ่มต้นประมาณ 900,000 บาทไปจนถึง 1.4 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ถ้าคุณชื่นชอบข้อมูลรถกระบะหรือ Toyota Hilux อย่าลืมกดติดตามช่อง Toyota Hilux Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ